ในปัจจุบันสินค้าได้มีการนำบาร์โค้ดมาใช้ ซึ่งสามารถบันทึกข้อมูลเบื้องต้นแนบมาได้ เทคโนโลยีนี้ทำให้ผู้ขายสามารถตรวจเช็คสินค้า และทำให้มีการซื้อขายที่รวดเร็วมากขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่ข้อเสียของบาร์โค้ดนั้น คือสามารถสแกนสินค้าได้เพียงครั้งละหนึ่งชิ้น และข้อมูลไม่สามารถอัปเดตได้ ถ้าหากว่าบาร์โค้ดถูกแทนที่ด้วยชิปที่สามารถอ่านได้เร็วขึ้น และสามารถอัปเดตข้อมูลได้ด้วยล่ะ และยังสามารถติดต่อกับเครื่องมือชนิดอื่นได้ วันนี้ขอเสนอเทคโนโลยีใหม่ อาร์ เอฟ ไอ ดี Radio Frequency Identification ซึ่ง RFID ประกอบด้วย ไมโครชิป และเครื่องส่งสัญญาณขนาดเล็ก ที่สามารถอ่านได้โดยเครื่อง RFID เท่านั้น โดยการสะท้อนสัญญาณกลับไป ซึ่งทำให้ RFID เป็นเทคโนโลยีแบบจัดการตัวของมันเอง ลองคิดดูว่าถ้าคุณไปซื้อนมที่ซูเปอร์มาร์เก็ต และนมกล่องนั้นใช้เทคโนโลยี RFID ได้บรรจุข้อมูล ราคา และวันหมดอายุไว้ ทันทีที่คุณหยิบนมกล่องนั้น คุณก็สามารถรับรู้วันหมดอายุได้ทันที เมื่อคุณช้อปปิ้งเสร็จแล้วและได้เข็นรถมายังบริเวณใกล้ทางออก เครื่องอ่านสัญญาณ RFID ก็ได้ทำการสรุปข้อมูลราคาของคุณทั้งหมดทันที พอกันทีกับการยืนต่อแถว ถ้าคุณกลับมายังบ้าน และได้เก็บสินค้าของคุณลงในตู้เย็นที่ได้ทำการติดตั้งระบบ RFID ไว้ ตู้เย็นของคุณจะทำการบันทึกข้อมูลทั้งหมดไว้ รวมถึงถ้าคุณทิ้งลงในถังขยะที่ได้ทำการติดตั้งระบบ RFID ไว้ ถังขยะกับตู้เย็นจะทำการส่งข้อมูลถึงกัน และทำการบอกว่าสินค้าชนิดใดได้หมดลงแล้ว ปัจจุบันระบบ RFID ได้มีการนำมาใช้หลากหลาย ทั้งการขนส่งและระบบโลจิสติกส์ ทั้งการคมนาคมโดยสาร หรือการเดินทาง การขนส่งสินค้า หรือกระทั่งการตรวจเช็คสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ต การนำเทคโนโลยี RFID มาใช้นั้น แสดงให้เห็นว่าสามารถลดต้นทุนในระยะยาวลงได้ ทางฝั่งยุโรปได้มีการร่วมกันวิจัยและพัฒนาจากหลาย ๆ สถาบัน รวมถึงมีการได้ทดลองใช้ในหลาย ๆ โรงงาน ผลทั้งหมดแสดงเหมือนกันว่า RFID สามารถลดต้นทุนค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้มากขึ้นได้ แต่ก่อน RFID ได้ถูกนำมาใช้ในปศุสัตว์ ซึ่งตอนนี้ RFID ได้ถูกลดขนาดลงเหลือเท่าเมล็ดข้าว ทำให้ปัจจุบันได้มีการวางแผนมาใช้ในสัตว์เลี้ยง เพื่อที่จะได้ติดตามสัญญาณและนำตัวกลับมาได้ในยามหาย รวมถึงความต้องการใช้ในโรงพยาบาลอีกด้วย และจุดเด่นของ RFID คือการยืนยันตัวตนอย่างรวดเร็ว นี่คือเครื่องอ่าน RFID ที่ถูกติดไว้ที่ทางเข้าและทางออก ทำงานคู่กับกล้องตรวจนิรภัย ที่จะถ่ายข้างใต้ของรถผู้มาเยือน แผ่นป้าย RFID นั้นถูกติดไว้ที่กระจกนิรภัยหน้ารถ ซึ่งในแผ่นป้ายนี้จะได้ทำการบันทึกข้อมูลของรถและตัวผู้ขับขี่รถคันนี้ ยามที่แผ่นป้าย RFID เข้ามาในระยะเครื่องอ่าน RFID มันจะทำการส่งสัญญาณไป ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่สามารถรับรู้ได้ทันทีว่า รถคันไหนมีประวัติในฐานข้อมูลบ้าง และรถคันไหนได้รับอนุญาตให้เข้าในเขตบ้าง ทำให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นั้น สะดวกมากยิ่งขึ้น และประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น แม้ว่า RFID จะทำให้การรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลเป็นไปอย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น โดยการที่หมอจะใช้เครื่อง RFID ตรวจประวัติคนไข้ ทำให้เห็นประวัติการใช้ยา โรคประจำตัว และประวัติการแพ้ยา ทำให้สามารถวินิจฉัยและทำการรักษาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ในปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ถูกติดตามโดยเครื่อง RFID ตั้งแต่ตู้เย็นจนถึงบัตรโดยสาร ซึ่งเป็นที่กังวลว่าจะเป็นการรุกล้ำสิทธิส่วนบุคคล ทางฝั่งยุโรปได้มีการถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี RFID และสิทธิมนุษยชน รวมถึงความเป็นส่วนตัว แต่อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยี RFID ได้ทำการเชื่อมต่อทุกๆอย่างบนโลกนี้ไว้ ทำให้ข้อมูลต่างๆ มีความรวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้น